เคยไหมครับที่คิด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 อะไรซ้ำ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 แล้วก็คิดแล้วก็ทำอะไรซ้ำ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 เรียกว่าย้ำคิดย้ำทำจนกระทั่งเกิดความวิตกกังวลในชีวิตครับหากใครเป็นเช่นนี้โปรดตั้งใจฟังสั้นๆให้ดีนะครับแล้วจะแก้ปัญหาย้ำคิดย้ำทำได้ครับ โรคย้ำคิดย้ำทำเป็นโรควิตกกังวลอย่างหนึ่งที่เจออยู่ในสังคมทุกวันนี้เยอะมากนะครับย้ำคิดแล้วก็ย้ำทำครับย้ำที่ความคิดก่อนแล้วก็ทำสิ่งที่คิดครับก็วนอยู่ที่เรื่องของการคิดคิดคิดนั่นแหละเช่น ผู้ป่วยบางคน ก่อนจะนอนก็ไปปิดประตูครับปิดประตูแล้วมาแวะเข้า ห้องน้ำจะเข้าไปนอนก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะปิดประตูหรือยังก็เดินไปปิดประตูใหม่พอไปปิดประตูเสร็จแล้วก็เดินกลับมาก่อนเข้าห้องนอนก็แวะดื่มน้ำที่ตู้เย็นดื่มน้ำเสร็จแล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะปิดประตูหรือยังเดินไปดูประตูใหม่ครับย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างนี้นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจว่าที่วิตกกังวลนั้นเนี่ยจะไม่เป็นอย่างที่คิดแล้วก็พอย้ำคิดแล้วย้ำทำย้ำคิดแล้วย้ำทำอยู่อย่างนั้นเนี่ยมากจนทำให้ตัวเองเกิดความวิตกกังวลเนี่ยเรียกว่าโรคย้ำคิดย้ำทำครับ แล้วก็กลุ่มของผู้ป่วยที่ป่วยอย่างนี้นะครับจะต้องทำอะไรที่ perfect มากครับเช่นมีคนที่โทรศัพท์มาปรึกษาผมเนี่ยเขาป่วยด้วยโรคนี้เขาบอกว่าทุกวันตื่นนอนแล้วเนี่ยนะครับกว่าเขาจะได้ออกห้องนอนเนี่ยใช้เวลานานมากเพราะว่าเขาจะต้องปูที่นอนให้ตึงนะครับตึงแล้วก็เขาจะต้องวางหมอนที่หนุนนอนเนี่ยให้ตรงแล้วก็หมอนข้างวางตรงกลางเป็นรูปตัวทีนะครับเป็นรูปตัวทีแล้วก็ต้องให้ทุกอย่างสัดส่วนบนเตียงนั่นนะสมมาตรกันแล้วก่อนเขาถึงจะออกจากที่นอนและออกจากห้องนอนได้พอทำเสร็จแล้วก็ดูก็คือย้ำคิดไงคิดว่าดีหรือยังแล้วก็ทำใหม่ทำเสร็จแล้วก็ดูใหม่ว่าเอ๊ะสมมาตรหรือยังก็ทำใหม่เนี่ยครับกว่าจะได้ออกจากห้องนอนเนี่ยนะครับใช้เวลานานมากเลยจนกระทั่งเตียงนอนอยู่ในภาวะที่ตึงและสมมาตรเรียบร้อยเป็นคนเป๊ะนะครับแล้วก็เครียดนะครับเพราะย้ำคิดแล้วย้ำทำไงและนอกจากนั้นย้ำคิดแล้วย้ำทำเนี่ยจะต้องเป็นสิ่งที่ทำแล้วต้องไม่คลาดเคลื่อนนะเช่นผู้ป่วยคนหนึ่งโทรมาบอกผมว่า เขาจะต้องไปทำงานทุกวันเนี่ย 7 นาฬิการถจะต้องมารับที่หน้าปากตรอกแล้วครับพอวันใดวันหนึ่งเนี่ย 7:05 น.รถยังมาไม่ถึงเนี่ยเขาจะกังวลมากผิดปกตินะครับไม่ใช่กังวลเหมือนคนทั่วไปนะจะกังวลจนเหงื่อแตกจนจิตใจเนี่ยหวั่นไหวไปหมดเลยนั่นก็เกิดจากโรคย้ำคิดย้ำทำแล้วก็เกิดความกังวลสูงครับ ทำยังไงดีล่ะครับถ้าย้ำคิดย้ำทำนิดหน่อยไม่ถึงขั้นป่วยเนี่ยก็น่าจะดีอยู่นะครับทำให้รอบคอบครับเช่นทำสิ่งนี้แล้วดูงานสัก2รอบว่าดีไหมดีไหมอย่างผมเองผมเป็นนักเขียนเนี่ยนะครับผมเขียนหนังสือเขียนบทความแล้วผมจะทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วอีกสักระยะหนึ่งไปอ่านใหม่ ก็ดูว่ามีข้อบกพร่องที่ไหนตัวอักษรที่ไหนผิดบ้างก็แก้ไขแล้วก็ทิ้งไว้อีกระยะหนึ่งแล้วก็อ่านจนในวงการนักเขียนเราจะบอกกันเลยว่าเราจะต้องทิ้งไว้แล้วอ่านซ้ำประมาณ5รอบครับอย่างนี้ก็เรียกว่าทำให้เกิดความรอบคอบแล้วก็ไม่ผิดพลาดนะครับไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าย้ำคิดย้ำทำจนกระทั่งตัวเองวิตกกังวลและต้องรับการรักษา แต่ถ้าย้ำคิดย้ำทำย้ำคิดแล้วก็ย้ำทำจนกระทั่งกังวลและรบกวนต่อวิถีชีวิตและผู้คนไปหมดเลยเนี่ยต้องรับการรักษาครับการรักษาทำยังไงครับก็รักษาด้วยการทำจิตบำบัดครับ ให้ผู้ป่วยได้พูดได้เล่าได้ระบายอารมณ์ความเครียดต่างๆให้ฟังขณะเดียวกันนักสุขภาพจิตก็จะดูว่าอะไรที่เป็นสาเหตุทำให้เขามีอาการย้ำคิดย้ำทำเช่นนั้นนะครับต่อมาก็เป็นการตรวจสอบความคิดดูว่าสิ่งที่เขาคิดนั้น เป็นจริงไหมเขากังวลเรื่องอย่างนั้นอย่างนี้กลัวจะเกิดอย่างนั้นกลัวไม่เกิดอย่างนี้จึงทำย้ำไปย้ำมาเนี่ยก็ให้เขาตรวจสอบความคิดว่าความจริงของความคิดนั้นเป็นจริงแค่ไหนและอย่างไรเมื่อพบประจักษ์หลักฐานว่าไม่เป็นจริงอย่างที่เขาคิดมากไปนี่นาเขาก็จะลดความกังวลลงได้นะครับแล้วนอกจากนั้นก็ใช้ยารักษาร่วมเพราะว่าถ้าป่วยมากย้ำคิดย้ำทำมากจนปรับตัวไม่ได้แล้วกังวลสูงแล้วเครียดเนี่ยนะครับแสดงว่าส่งผลต่อสารเคมีในสมองที่แปรปรวนแล้วล่ะนะครับหรือสารเคมีในสมองเนี่ยไม่อยู่ในภาวะที่สมดุลจนกระทั่งทำให้เกิดย้ำคิดย้ำทำความคิดอารมณ์กับสมองนี่สัมพันธ์กันเสมอครับหมอก็จะให้ยารับประทานยาเพื่อการรักษาอย่างต่อเนื่องแล้วก็จะช่วยให้หายแล้วก็ดีขึ้นสำคัญนะครับต้องรับประทานยาอย่างต่อเนื่องแล้วอย่าหยุดยาเองนะครับแล้วต่อมาดังที่กระผมได้พูดไว้ในคลิปอื่นๆนะครับว่าการเจริญสติปัฏฐาน4มุ่งรับรู้อารมณ์ว่าเรากำลังคิดอะไรกำลังคิดจิตกำลังคิดจิตกำลังคิดไม่ได้คิดเรื่องกอไก่ขอไข่อะไรทั้งสิ้นแต่เป็นเพียงการคิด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 เนี่ยจะช่วยให้ยั้งคิดได้ครับเมื่อไหร่รู้ทันความคิดแล้วคุณจะยั้งคิดได้ครับเมื่อยั้งคิดได้ก็ยั้งทำได้ครับเพราะว่าจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวนั่นเองครับเพราะฉะนั้นหากทำอย่างนี้ได้ก็จะปลอดจากโรควิตกกังวลย้ำคิดย้ำทำได้แน่นอนครับหากคุณชอบคลิปนี้กรุณากด Subscribe กดไลค์กดแชร์ส่งต่อเพื่อเป็นวิทยาทานให้กับสาธารณชนทั่วไปแล้วกดกระดิ่งด้วยนะครับขอบพระคุณและสวัสดีครับ